วยมันจะเกิดขึ้นอย่างง่ายมากค่ะ เมื่อคุณเริ่มสั่งตัวเองค่ะ การที่ครูนะคะ ดิ้นรนทำงานมาทุกอย่างทำธุรกิจเครือข่ายขายประกันขายอยากจะประสบความสำเร็จค่ะ แต่เรามีคำพูดหรือภาษาที่ยอดแย่กับตัวเองตลอดเวลาไม่ว่าจะทำงานหาได้ก็ใช้หนี้ต้องทำงานหนักๆถึงจะได้เงิน เงินฉันหมุนอยู่ โอ้โห คุณสังเกตดูไหมคะว่าคำพูดแต่ละคำของครูมันบ่งบอกถึงการเงินที่หามาแล้วก็หมดไป แล้วมันจะรวยได้เช่นไรครูจึงเริ่มโปรแกรมคำพูดตัวเองใหม่ค่ะว่า ฉันเป็นนักสร้างเศรษฐีตัวจริง ฉันคือเศรษฐีตัวจริง ฉันคืออภิมหาเศรษฐีแบบง่ายๆสบายๆ ฉันมีเงินทองมากมายเหลือเฟือ เงินทองเข้ามาหาฉันแล้วเพิ่มพูนทวีคูณทุกวินาที ไม่ว่าฉันทำอะไรก็ตามประสบความสำเร็จง่ายๆ สบายๆ เงินทองนั้นหาง่าย แค่คิดก็ได้แล้ว เงินทองมากมายเหลือเฟือ พร้อมสนับสนุนฉัน ฉันได้รับการสนับสนุนจากผู้